โอ้ ปลาซะฝูงนี่ นักขนาด โอ้ สาวเจ้า สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจอกับหญิงหนึ่งที่หมายเดิมแล้วเจ้าเนาะหมายตรงสะพานเจ้า วันนี้น้ำเริ่มแห้งอีกแล้ว ปรากฏว่ามีป่าเจ้านี่ วันนี้ป่าเยอะเนาะ หญิงหนึ่งว่าแล้ววันนี้ต้องป่าเยอะ <laughs> กันแก้วตกน้ำ โอเคเจ้าบูเยอะมันรุ่นด้วยกันเลยเจ้า อยากเก็บบรรยากาศม่วนๆให้ดูเนาะหญิงหนึ่งยกดูสักพักละ ได้อยู่ โอเคเนาะดูกันแก้วไหลปุ่นละวันนี้สัญญาว่าจะจับช็อตเด็ดให้ได้เจ้า บูเยอะรุ่นกันเลยเจ้า เสื่อมค่อยได้เนาะ ปลาแรก ไม่เสียงหน้านะ เอาหนึ่งตัว สองตัว ปลาสร้อยไอปลาเนื้อนวลเจ้านี่ อย่างมันเป็นตัวน้อยแต่ก็ยังดี หัวมันขำเจ้านี่ ตั้งใน2 เซนเนาะ ข้างในอันนี้จำ2 เซนล้วนเจ้า ไม่ใช่จำ2เส้น หวันแต่หวันว่าลูกเลย จะดีเหรอคะ เจ้านี่เจ้าหญิงได้ปลาซิกตัวอ่ะ <laughs> บหันเมินแล้วเนาะเจ้าเนาะปลาซิกหรือว่าปลากระสูบมันก็เนี่ย หนึ่งตัว แล้วปลาสร้อยได้จำนวนหนึ่งแล้วเจ้า ลองเทดูแล้วมีปลาแน่นอนวันนี้ น่าจะมีช็อตเด็ดเจ้านี่ แต่ก็ยกบ่อยมาได้เนาะเจ้าเนาะน้ำไปไหลตั้งกลางเจ้าอันนี้เรารอป่าเลาะหิมมาเนาะ ถ้ายกบ่อยนี่ป่ามันจะเปลี่ยนเส้นทาง นี่เนาะ ต้องวางสักพักหนึ่งเจ้าก็ยก มาเดี๋ยวมาแม่ ว่าจะเอามาก็ลืมไปห่อ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ มีฝั่งยกก่อนเจ้านี่กลัวมันเมินเนาะ น้องมาได้มาตัวสกกำเกี้ยวอ่ะว่าจะเอาเกี้ยวมาเกาะที่งาตะข้างนี่วะ มันอยู่คำตัว โอ้ย ยินรีบยินจ้า โอ้อีกา ตะกี้มันเข้าเป็นฝูงเป็นหมู่เนี่ยเจ้า ปลาสร้อยเนื้อนวล เจ้า 6-7 ตัว เนาะ โอ้ เองปลาซิว สลัด <laughs> มันยกจ้าไปหน่อยเจ้าเมื่อกี้มันดิ้นขาจำ น่าจะไปละกว่าจะกดกล้อง ปลาซิว ตัวแรก ตัวใหญ่อยู่เจ้าถ้ามันขำจำ2 เซนนี่ตัวใหญ่อยู่ กิโลกรัมละ100 ถึง 150 บาท ในตัวเมืองแม่สายก็ประมาณ150 ถึง 200นะเจ้าเนาะ เพราะหันเป็นขายขีดละ15 บาทหรือขีดละ20เจ้าต้องเป็นปลาซิว นี่ โอ้ จะดีเหรอคะ <laughs> จมอย่างไงหมอคนเท่านี่ จ้ะ ถ้ายกมันจะได้กำตัวจน <laughs> วางเมินสักน้อยก็จะได้หลายตัว โอ้ขำอ่ะ รุ่นนี้นี่หัวขำเจ้า <laughs> หัวขำจำ มันหลอดมาได้ ไปตั้งหน้าก็ไม่ได้ตั้งหลังก็ไม่ได้ โอ้ นี่ฝูงน้อยเจ้านี่ 5-6 ตัวตั้งตัวที่ขำตะกี้ ตัว สองตัว ปลาขาวนี่เจ้า ปลาขาวหางแดงเนี่ย มันตัวน้อยอยู่อ่ะ มันตัวใหญ่นี่เนื้อมันอร่อยมากเจ้านี่ เอาปิ้งก็อร่อยเนาะก้างมันบ่ค่อยมีเจ้าแล้วเนื้อมันมัน จะให้ดูนะคะ นี่ยินนึกว่าแม่นปลาขาวหางแดงแต่ว่ามันตัวน้อย เนี่ย มันคือปลาเนื้อนวล ปลาเนื้อนวลไส้นี่เยอะเจ้าวันนี้ ไส้ใหญ่บ่ค่อยเยอะ ลองยกแบบรวดเร็วพอบอกเราจะได้กี่ตัว หน้าม่วนมาพอดี จะได้ไหม ได้อยู่เฮ้ย <laughs> สองตัว น้ำปลามาพอดี เอาวางเมินก็จะได้ใหญ่ฝูงใหญ่หน่อยเจ้า สองตัวไซส์เดิมๆ ขอช็อตเด็ดหน่อย ปลายงปลาใหญ่มาโดดกันกะ จะได้ช็อตเด็ดปลาตัวใหญ่ๆโดดสักตัว กลมตุ่มต่ำนี่จำนี่สักกำจ้ะ โอ้นึกว่าหลาย ปลาเนื้อนวลกับปลากระดีเจ้า ปลาเนื้อนวลตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอ้แดดมาแล้วเจ้า ภาพย้อนแสงละ ยกให้ดูมันช็อตเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่นะเจ้าเนาะ แดดมา บ่ค่อยเห็นปลาเจ้า ตัว นี่หนึ่งก็เก็บบรรยากาศให้ดูใหม่เนาะรอแดดลมตกก่อน หมายนี่ถ้าแดดออกนี่ย้อนแสงเจ้านี่ ต้องรอช่วงเย็นๆ ย้อนแสงก็จะร้อนมากๆ ทีนึงก็ร้อนขนาดเลยแดดตรงหน้า โอเคเจ้าแดดบดละลุ่นต่อเจ้า ขลุ่ม เอาเยอะๆ 3 ตัวแต่ มาเลยไอ้เนี่ยน้องได้ปลาซิกนี่ตัวอ่ะ เออ
หางเหลืองนั่นไง
หางแดงๆค่ะ
ตรงนี้น้ำวนจะดีหน่อยวนเนี่ย
ที่เขาห้องปลากระสูบน่ะ ปลากระสูบอ่ะ ยังไม่ได้ก็ได้ปลาสลากก็ไอ้
ตลาดเข้าแล้วเอาของเติม
แดดลมลมตกแล้วเจ้ามาลุ้นกันต่อ เมื่อกี้นึงขายไปแล้วเนาะว่าจะเอาไปขายตอนขายพอดีปีเป็นมาคนเดียวเจ้า ก็เลยต้องกำ จ่วยแกเทป่าเนาะนี่ตอนเย็นม่วนเจ้านี่ ดู เมื่อกี้นึงขายได้ปลาสร้อย3 กิโลเจ้า หันก้นจำดีกว่านะเช็คของกำ นึงว่าแล้วตอนเย็นป่าต้องเยอะเจ้านี่ ดูแล้วก็ป่าใส่งามด้วยดู เจ้า มัน โอ้ย ได้อยู่เจ้า <coughs> ปลาสร้อยเนื้อนวล ตอนนี้น้ำแห้งลงเรื่อยๆนะเจ้าเนาะ เจ้า ใส่นี่จะเยอะหน่อย ยกแบบต่อเนื่อง ได้ไหม แบบเร็วก็ได้อยู่เจ้าจะได้ไปเยอะเนาะ3 ตัวเจ้านี่ <coughs> หญิงหนึ่งว่าหญิงหนึ่งจะปิกบ้านเร็วนี่ทำได้เร็วละ ไอ้เมาป่านี่เหมาะ อยู่ข้างนอกก็มี ข้างนอกมีตัว ตกไปเนี่ย สามตัว <coughs> มันเสียงจะแหบแล้วเจ้านี่ วันนี้รู้สึกบ่ค่อยสบายตัวใดเนาะเจ้าเนาะว่าจะกลับบ้านเร็วถ้าบ่ได้เร็วอะ เมาป่าเมาะ เมื่อวานนี้นึงปิก6 โมงเย็นเจ้า ยืนยกอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ โอ้ย ขำหัวแฮมเมาะ โอ้ยจะดีเหรอคะ เจ้า ทีละฝูง <laughs> ยกอย่างเร็วก็ได้อยู่เจ้านี่ มันหล่องฟังนี่อยู่แม่ เปลี่ยนกันหล่อง ถ้ามันหล่องฟังแม่ฟังเพ่ก็มันหล่อง เปลี่ยนกันเตี่ย สองตัว สวยอยู่ นึงว่าแล้วถ้าน้ำแห้งลงเลยๆตอนเย็นต้องม่วนเนาะ นี่จะรุ่นปลาใหญ่ โอ้ฟาวอ่ะ โอ้ไปปุ่นละ กำลังหันมาโดดปลาสร้อย ปลาสร้อยหัวแข็ง ปลาสร้อยมน โอ้ย เกี่ยวอะไรตรงนี้ละคะ ตัวมันถ้าตัวมออี้นี่มันจังขำตาจำนิดนึงเจ้านี่ หัวมันเนาะ เนี่ยมันน้อยลงไป ประมาณตัวตอนนิ้วก้อยนะเจ้า ยกแบบรวดเร็วโดดออกไปหนึ่งตัว อายุเจ้า ป่าหลองเจ้ายกเร็วเลย ป่าขึ้น ป่าขึ้นหรือป่าหลอง สี่ตัว ต้องวางเมินเลยเจ้านี่ กี่ตัว กี่ตัว หนึ่งโอ้ ปลาซะฝูงนี่ นักขนาด ดู เป็นสาวเจ้า นี่เนาะ ไว้หลอดตัวน้อยหลอดแต่มันเตอะ ดู นี่ใส่งามด้วยเจ้า นี่เนาะ ปลาตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ได้สองตัวสามตัวช่วยนี่ โอเคเลย ฟังแม่ตัวกระมวลดู เอ้ย โอ้ ว้าว เจ้า กา <laughs> มาแล้ว เจ้าดู กล้องไม่ไล่ตักเหลือสองตัวเลย 3 ตัว 4 ตัว มันเป็นปลาข้างลาย กับปลานวล นี่คือปลาข้างลาย ไผ โอ้โหเด้อ ใจกล้าหนิงเขากล้า แหม่
นี่เราเอานั่นแหละ ตันโยกตัวนี้
ถุงมือน้องหายเห็นละ เนี่ยถุงมือตกน้ำเจ้านี่หายแซ่บ คล่องเกือบความ
ปักมันก็เริ่มหำ
เนาะ น้องก็จะโอ้น้องจำบ่พอได้ละตัว โอ้ยป่าเนื้อนวลเจ้าอีแม่มันมาแล้ววันนี้ป่าเนื้อนวล พ่อมฝาแกร้อนอยู่หมู่ โอ้ยเสียดายไม่กล้ามาเร็วไปหน่อยแต่
จังก็
บองเมารอบแรงบ่มันจะมาก็
การไม่ก็ได้
ดู ว้าวอุ้ยอย่ามุดจนขาจำนี่นึกพุ่นมั้ง โอ้ยตัวใหญ่ ตกไปหมดตัว พระเจ้านี่ประณีตประดิษฐ์ประดอยเก็บลงกำตัว นี่ลงกำสองกำสามสดเอาไปเห็ดตัว ไอ้เสียยกมันก็ดีลูก เนาะ
ถ้ามันแตกมันก็ได้นะ
ก็วางมันจับจับกะ แม่เปิดก็ได้เจ้าด้วย เป็นฝูงเหมือนกัน ทีนี้ต้องก้มกล้อง ลงที่เนาะมันจะได้หันก้นจำเจ้านี่ อันมันหันก้นจำบ่หมดเนาะ บ่ม่วนเจ้า กลัวท่านผู้ชม อันชะเง้อพอขอบจอ <laughs> มาหันก้นจำที ยออย่างหนึ่งอยู่ เตี้ยกว่าอย่างหนึ่งยืนเนาะอย่างหนึ่งยืนบนตะลิงเจ้านี่ เลยบ่ค่อยเห็นก้นจำดีเออเฮ้ย ขาดจับดีเหลือตัวเดียว หาขวางแฮม โอ้ยิงได้ เดี๋ยวหน่อยมันนี่มันตกน้ำแต่ไปเอาก่อน นี่ โอ้ยหัว ต้องผงตัวเรื่อยๆจน <laughs> หรืออาจจะเป็นตัวน้อยก็ได้เนาะย่ออยู่1-2 เซนเจ้าถ้าตัวน้อยมันก็หมดได้อยู่ สำรวจแป๊บ ตูดชำรุดมาก ยังเอากับตัวใหญ่ตัวที่มันหลดตัวที่มันเหลือก็เพราะ วันนี้หม่วนหมานขนาดเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวถ่ายที่แม่เปิดก็ได้ ดู โอ้ลาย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  โอ้ย <laughs> ลืมพอกล้อง ซูมใกล้แต่ภาพสั่นเนาะเจ้าเนาะเจ้าได้ยินเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก็เนาะวันนี้ม่วนหมานขนาด กำลังมาทีว่าตอนเนี้ยเจ้านี่ แต่เจ้านี่ก็ยังถือว่าเข้ายังมาทีตัวใดเตื่อ ตอนนี้ป่าเริ่มมาทีขึ้นมาบ่อยขึ้นเนาะ เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า วันนี้ม่วนหมานอยู่ แค่เจ้าเดี๋ยวดีหนึ่งจะทิ้งท้ายอีกหนึ่งช็อต ก่อนปิดคลิป <laughs> ยกส่งท้าย สวยๆตัวใหญ่ๆสิ ตัวใหญ่ๆสิ เจ้า โอเคอยู่ ถือว่าเยอะอยู่เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ วันนี้ได้หนึ่งขออนุญาต ตั้งหน้าตั้งตาเก็บป่าก่อน หม่วนอยู่เจ้ามาหม่วนช่วงแรงนี่เนาะ ช่วงเย็นนี่เข้าบ่อยอยู่เจ้าเข้ากำฝูงนี่เนาะ โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวยิงกันมาเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่อีกเนาะ